กลายเป็นประเด็นที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายเลยครับ เมื่อมีเน็ตไอดอลและก็เป็นดาวติ๊กต็อกรายหนึ่งครับ เข้าไป test ลิปสติกในร้านแห่งหนึ่ง ภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีการนำลิปสติกตัวทดลองนะครับ มาทาที่ปากตัวเอง โดยมีผู้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ทำให้เน็ตไอดอลคนดังกล่าวถึงกับต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงทั้งโง่และชั้นต่ำ โดยเพจอีซอขยี้แหลกครับ มีการโพสต์ข้อความว่าห่วงความสะอาดจากกรณีดาวติ๊กต็อกนำลิปไปทาปาก ล่าสุดทางร้านเปลี่ยนสินค้าทดลองใหม่ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยทำเดือดร้อนทางร้านเขาอีก ชื่นชมร้านดำเนินการไวมาก โดยทางด้านของบิวเทรียมครับ มีการโพสต์ข้อความชี้แจงว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจบิวเทรียมสาขาเซ็นทรัลอยุธยา ได้ทำการเก็บสินค้าทดลองทั้งหมดลงทันที และเปลี่ยนสินค้าทดลองใหม่ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดครับเพชรกมลชมาศหรือเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะเน็ตไอดอลชื่อดังจากบุรีรัมย์ออกมาไลฟ์สดชี้แจงแล้ว โดยเธอบอกว่าเธอโง่มาก เธอไม่รู้เลยว่าเวลาเขา test ลิปสติกเนี่ยเขา test กันยังไง ถ้าเธอรู้เธอคงไม่ทำเพราะไม่รู้ว่าลิปสติกแท่งนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านมือสกปรกใครมาบ้าง ที่ผ่านมาเธอซื้อออนไลน์ผ่านช็อปดังๆตลอด วันนั้นหลังจาก test ลิปสติกเสร็จ เธอก็ไปซื้อน้ำหอม จ่ายค่าน้ำหอม 6,000 กว่าก็แค่นั้นเอง
ทาลิปทำไมต้องทาที่ปากพูดตรงๆวันนั้นดิฉันโง่มากดิฉันไม่เคย test ลิปในห้างสรรพสินค้ามาก่อนนะคะแล้วก็ดิฉันถือทั้งมือถือถือทั้งของวันนั้นนะคะแล้วก็เปิดลิปออกมาปุ๊บกะว่าจะทาสีนูดก็ไปหยิบมาแท่งหนึ่งแล้วก็ทาเลย โดยไม่รู้ว่าเขา test ลิปกันยังไงเพราะปกติเราเป็นคนสั่งลิปสติกอะผ่านออนไลน์ตลอดผ่านช็อปแม็กผ่านช็อปลอรีออลผ่านเราเป็นคนที่ซื้อลิปสติกผ่านช็อปอะเราผ่านการออนไลน์ค่ะเราไม่เคยได้ไปซื้อจริงๆและเราไม่รู้ว่าเขา test ลิปกันยังไงเราก็หยิบแท่งนึงขึ้นมาแล้วก็ทาจบ พอทาเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าโอเคมันเราอยากได้สีแดงแต่มันออกสีนูดๆแล้วก็เอาวางไว้แค่นั้นเองเราไม่รู้เลยว่าต้อง test วันนี้เราโง่จริงๆค่ะ ถ้าเกิดเรารู้ว่าทุกเขา test กันตรงนี้เราไม่ทำมาทาปากเพราะมันผ่านมือใครมาบ้างก็ไม่รู้เข้าใจไหมคะดิฉันก็กลัวความสกปรกเหมือนกันเพราะกว่าลิปแท่งนั้นมันจะมาถึงปากฉันมันโดนมือ สกปรกของใครต่อใครมาตั้งไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เลยเอามาทาปากแค่นั้นเองแท่งเดียวจบแล้วก็เดินไปซื้อน้ำหอมแล้วก็จ่ายค่าน้ำหอม 6,000 กว่าแล้วก็กลับบ้านไม่คิดว่าจะมีอวตารอวแตกแคปเอาไปลงอีกเข้าใจความหมายไหม ก็แค่นั้นไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่รู้จริงๆค่ะ แล้วอีกอย่างเขาพูดว่าเอ้ากูทาซื้อลิปสติกกูต้องทาที่ปากสิกูทาที่นี่กูจะรู้สีอะไรกูจะรู้ได้ยังไงเขาจะไม่รู้ความหมายของแม่ กูทาที่หลังมือแล้วกูจะรู้ได้ไงมันสีอะไรกูทาที่ปากแค่นั้นเอง แม่เสียงดังมากออกทั้งอาหารมีดิฉันอยู่แค่สองคนค่ะ
อยู่สองคนค่ะปิดโควิด
ใช่ เขาประกาศไม่ให้แม่เข้าบิวเทียมแล้วก็ซีโฟราทุกสาขาในประเทศไทยโอ้ยแล้วหนูคิดว่าแม่จะต้องทำยังไงคะ นูดไหมวะเนี่ย ไม่ต้องซื้อแล้วแม่ทำไมล่ะทาแล้วเหรอ ทาแล้วไม่ต้องซื้อใช่ไหม217 บาทเองแม่มีงบอยู่ลูก <laughs> เอามันเป็นตัว test อีโง่ อีชั้นต่ำ โง่อีกแล้ว เขา test ที่มือกันไข่ลูก กูเบื่อเกิดเป็นกูทำอะไรก็ผิด